เมื่อวานใครมาบ้างเมื่อวาน เมื่อวานสอนให้แล้วนะว่า มันมีงานสองงาน ที่เราต้องฝึกงานฝึกใจตัวเองนะ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนะ ทำไป เพื่อเตรียมจิตนะ ให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา วิธีการฝึกก็คือฝึกให้จิตมีสติกับสมาธิขึ้นมา เราก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง ที่เราถนัด แล้วก็มีสติคอยรู้เท่าทัน ถ้าต้องการความสงบเอาสติเนี่ย จับอยู่ที่อารมณ์กรรมฐาน ถ้าต้องการจิตที่ตั้งมั่นเนี่ย มีสติรู้ทันจิต ที่มันไปทำงาน ในเราทำอารมณ์กรรมฐานพุทโธ หรือหายใจ จิตมันไปทำงานเช่นมันไหลไปอยู่ที่ลมหายใจไปเพ่งลม หรือหนีไปคิดจิตมันไปทำงาน หนีไปคิดบ้างไปเพ่งบ้าง เผลอบ้างเพ่งบ้าง มีสติรู้ทันตรงที่จิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา จิตก็จะตั้งมั่นไม่เคลื่อนโดยที่เราไม่ได้เจตนานะ งั้น สมถกรรมฐานนี่ยังมีสองอย่าง ต้องการพักผ่อน เอาสติเนี่ยจับเข้ากับตัวอารมณ์ ต้องการจิตที่ตั้งมั่น มีสติมีอารมณ์อยู่นะแต่ว่ามีสติรู้ทัน การทำงานของจิตให้มันไหลไปที่ตัวอารมณ์กรรมฐานเราก็รู้มันหนีไปที่อื่นเราก็รู้ ทีนี้เราจะได้จิตตั้งมั่น เสร็จแล้วเราก็มาเจริญวิปัสสนา เรามีจิตตั้งมั่นแล้วเราไปเจริญวิปัสสนา ถ้าเราจะดูกายนะถ้าเราจะดูกาย จะต้องใช้กำลังของสมาธิสูง งั้นกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนาสองอันเนี้ย เหมาะกับสมถยานิก ทำสมาธิซะก่อน จิตสงบต้องสงบด้วยนะ พอสงบได้ที่แล้วก็ ถอยขึ้นมาตั้งมั่นมาดู มาดูกาย ทำไมต้องทำจิตสงบถ้าจิตไม่สงบพอไปดูกายนะมันจะทนไม่ไหว อันแรกเลยมันจะเห็นแต่ทุกข์เต็มไปหมดเลยมันทนไม่ไหวสติมันจะแตก อีกอันหนึ่งก็คือ เวลาทำสมาธิมากๆเนี่ยจิตมันจะขี้เกียจ ไปดูจิตเนี่ยไม่มีอะไรให้ดูมันจะว่างๆงั้นท่านเลยสอนบอกให้ทำสมาธิมานะให้มันดูกาย อย่างหลวงปู่มั่นนะก็สอนพุทโธแล้วก็มาพิจารณากาย เพราะร่างกายนะถึงยังไงก็ไม่หายไปไหน แต่จิตมันไม่ยอมทำงานแต่ร่างกายยังไงก็ทำงาน ร่างกายต้องเปลี่ยนอิริยาบถไหม ต้องหายใจไหมนะ ต้องเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย เมื่อเวลาทำสมาธิจนจิตนิ่งๆแล้วนะขืนไปดูจิตนะจะไม่มีอะไรให้ดูมันจะว่าง ท่านก็เลยดูกายกันนะ อีกอย่างหนึ่งต้องทำสมาธิแล้วมาดูกายเนี่ยอันแรก ถ้าไม่ทำสมาธิเลยจิตไม่ทรงสมาธิไม่ระดับฌานนะ มาดูกายมันทุกข์มันทนไม่ไหวเนี่ยอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าจิตไม่ทรงสมาธิสูงจริงๆนะ จะไม่เห็น ตัวรูป ที่ซ่อนอยู่ในกาย กายกับรูปไม่เหมือนกันนะ สิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวรูปจริงๆอ่ะ คือธาตุดินน้ำไฟลมนะ ในเส้นผมหนึ่งเส้นนะ เป็นธาตุอะไร นะเธอเดี๋ยวก็ตอบว่าธาตุดิน ในเส้นผมมีอุณหภูมิไหม นั่นคือธาตุไฟที่ซ่อนอยู่ในธาตุดินนะ เส้นผมเนี่ยมัน เป็นเซลล์เล็กๆเนี่ยมันต่อกัน มันดึงดูดเข้าด้วยกันได้ ตัวที่ทำให้มันดึงดูดเข้าด้วยกันได้เรียกว่าธาตุน้ำ นะ ธาตุลมเป็นความพลิ้วไหวของมัน เพราะจริงๆแล้วธาตุทั้งสี่เนี่ย มันจะอยู่ด้วยกันตลอดมันไม่แยกจากกันหรอก ในน้ำลายเป็นธาตุอะไรเราก็ว่าธาตุน้ำใช่ไหม มีอุณหภูมิไหมมีใช่ไหม มี น้ำในตัวเรานี่เคลื่อนไหวไหม เคลื่อนไหวก็มีธาตุลมใช่ไหม งั้นดูธาตุจริงๆนะดูยากมาก ถ้าสมาธิไม่ดีพอนะดูไม่เห็นธาตุจะเห็นแต่กาย ร่างกายขณะนี้รู้สึกไหมร่างกายมันพยักหน้าร่างกายมันยังไง ตัวร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวรูปจริงๆร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ย แต่มันประกอบด้วยธาตุตัวธาตุที่เป็นรูปแท้รูปจริงนะ เป็นรูป รูปหลักเลยเรียกมหาภูตรูป นี่เราดูตัวรูปแท้ๆไม่เห็นนะ ดูยากมาก เราก็มาดูกาย ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ย เขาเป็นรูปแต่ไม่ใช่รูปจริง ร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมไหม ถ้าไม่มีดินน้ำไฟลมจะมีกายนี้ไหม ไม่มีนะเพราะมันมันประกอบจากธาตุมาอีกที มาเป็นตัวเนี้ย แล้วเราสำคัญมั่นหมายว่าตัวนี้คือตัวเรา ท่านก็สอนลดระดับลงมาแทนที่จะไปดูตัวธาตุแท้ๆนะ มาดูสิ่งที่ดูง่ายขึ้น ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้า นี่เรียกว่าอานาปานสติบัพพะนะคือบท ของอานาปานสติเป็นบทย่อยๆ ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดูลมหายใจแล้วมันเหน็ดเหนื่อยเกินไปมันเร็วเกินไป ลมหายใจเปลี่ยนตลอดเวลา ดูแล้วเหนื่อย สู้ไม่ไหว ดูอิริยาบถสี่นะ เรียกว่าอิริยาบถบัพพะในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน อย่างขณะนี้นั่งอยู่รู้ไหม นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่เดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ นอนอยู่ก็รู้ว่านอนอยู่นะ แล้วทำใจขึ้นมา ตัวที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเราหรอกทีแรกก็ทำใจ นะ คิดนำมันไปหน่อยๆนะ เป็นการกระตุ้นสัญญาให้ไปหมายรู้ ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ย ให้สัญญามันเข้าไปหมายรู้ ว่าไม่ใช่ตัวเรา เป็นการช่วยมันนะ แต่ต่อไปพอสัญญามันหมายได้เองนะ มันจะเห็นในร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนร่างกายที่หายใจออกหายใจเข้านี่ ร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจะเห็นเอง นะ ตอนแรกยังไม่เห็นให้ช่วยมันคิดพิจารณา นำร่องให้จิตมันหัดดูไตรลักษณ์ นี่เป็นอุบาย แต่ตรงที่เป็นหลักเนี่ยจิตมันต้องเห็นไตรลักษณ์เองถึงจะเป็นวิปัสสนา ถ้ายังเจือความจงใจไปหมายรู้นะ ยังมีโลภะเจตนาอยู่ไม่ใช่ของจริง นะ นี่ไม่ใช่ของจริง อย่างการดูกายนะ ถ้าเราเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้า ไตรลักษณ์ที่เห็นได้ง่ายนะคืออนิจจัง รู้สึกไหมมันเปลี่ยนตลอดเวลา หายใจออกก็ไม่เที่ยงหายใจเข้าก็ไม่เที่ยง เนี่ยดูอย่างนี้ถ้าดู ลมหายใจนั่นนะที่จริงดูได้ทั้งสามอันนะดูทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ แต่ตัวที่ดูง่ายๆพื้นๆเลยนะ ร่างกายที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงอยู่ได้แป๊บเดียวก็เปลี่ยนเป็นร่างกายที่หายใจเข้า ร่างกายที่หายใจเข้าอยู่ไม่นานก็เปลี่ยนเป็นร่างกายหายใจออกงั้นจะเห็นนะร่างกายเนี้ยไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอด ถ้าเห็นอิริยาบถสี่นะตัวที่มัน ดูได้ก็อนิจจังทุกขังอนัตตาดูได้หมดเหมือนกันนะ แต่ตัวที่เด่นคือตัวทุกข์ นั่งนานๆทุกข์ไหม นอนนานๆทุกข์ไหม ยืนนานๆทุกข์ไหม แล้วมีอะไรอีกเดินนานๆทุกข์ไหมก็ทุกข์อีกไหม อิริยาบถเนี่ยมันเป็นตัวที่ปิดบังความทุกข์ไว้ อย่างพอเรานั่งนานๆเมื่อยใช่ไหมเราก็ลงนอนเลยเราก็รู้สึกหายเมื่อยแล้วหายปวดหายเมื่อยไม่ทุกข์แล้ว นอนไปนานๆนะเมื่อยอีกลุกขึ้นมา ไปทำโน่นทำนี่นะ ให้การเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยปิดบัง ตัวทุกข์เอาไว้ แต่ถ้าเรามีสติรู้ดูร่างกายนั่งนะดูไปสบายๆดูไปเรื่อยๆให้เห็นทุกข์ก่อนนะแล้วค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ นะมองทุกข์ให้ออกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนอิริยาบถถ้าจะใช้อิริยาบถอ่ะ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อิริยาบถเดินก็เดินหนอย่างหนอยกหนออะไรเงี้ย นี่นั่นเป็นบริกรรม นะเป็นสมถะทั้งนั้นเลย ขึ้นวิปัสสนาไม่ได้จริงอ่ะ นะ งั้นถ้าจะดู อิริยาบถเนี่ยดูให้เห็นตัวทุกข์ เดินนะดูไป ตัวทุกข์มันเดิน นั่งอยู่ก็ตัวทุกข์มันนั่งนอนอยู่ก็ตัวทุกข์มันนอนนะ ค่อยๆดูไปอย่างนี้ แล้วมันจะเห็นในร่างกายนี้ไม่ใช่ของดี มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย ในกายานุปัสสนา สติปัฏฐานบัพพะที่สามนะชื่อสัมปชัญญะปัปพะ นะ สัมปชัญญะปัปพะอย่างในขณะนี้เรานั่งอยู่ ตรงยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะเป็นอิริยาบถใหญ่ นะอยู่ในอิริยาบถบัพพะ แต่สังเกตไหมขณะที่เรานั่งอยู่เนี่ยเรายังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่เรื่อยๆ มานั่งที่หลวงพ่อเราจะเห็นเลยว่า พวกเราสืบเชื้อสายมาจากลิงแน่ๆเลยนะ นะ ตลอดเวลาเลยนะ เคยดูโขนไหม โขน นะ ไม่ได้ต่างกันนะนะ เนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายขยับนะ อิริยาบถเดิมนี่แหละ แต่มันขยับขยับเนี่ยนะ มีสติรู้ตรงนี้ไป ตรงนี้รู้ก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อีกแหละนะ แต่ถ้าเราเห็นตัวที่ขยับเนี่ยนะบางทีไม่ได้เจตนานะ ไม่ได้คิดจะเกาเลยมันเกาพรวดไปแล้ว มันเมื่อยนะ นะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก ดูไปเรื่อยๆนะดูความกระดุกกระดิกความหยุดนิ่งความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆดูไปดูไปมันจะเห็นนะ ร่างกายที่เคลื่อนไหวนี่นะมันของถูกรู้ถูกดู มันไม่ใช่ตัวเราหรอก นะ อย่างพวกเรา หลายคนเลยจำนวนมากนะ เห็นร่างกายไม่ใช่เราเนี่ย ครั้งแรก นะ เห็นตอนแปลงฟัน นะเนี่ยที่มาส่งกันบ้านหลวงพ่อนะที่เก็บสถิติไว้ เห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราครั้งแรกนะตอนแปลงฟัน ขยับขยับอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย เปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนไหม ก็ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมปกติก็แปลงฟันก็อยู่ที่เดียว ก็มีบางคนนะมันแปลงฟันมันก็เดินไปเรื่อยๆนี่ไม่น่าคบอ่ะเดี๋ยวเรียราดนะ เนี่ยเคลื่อนไหว การที่เราเห็นความเคลื่อนไหวเนี่ยนี่มีสัมปชัญญะบัพพะอยู่เจริญอยู่ในสัมปชัญญะบัพ ขยับขยับขยับมันอยู่ๆมันรู้สึกวับขึ้นมา นี่มันท่อนอะไรวะ นะมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราอีกต่อไปแล้วเป็นท่อนๆมันรู้สึกขึ้นมา มันเห็นความเป็นอนัตตาของท่อนแขน ฝึกเรื่อยๆนะ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกรู้สึกเนี่ยเห็น ทั้งตัวนี้ไม่ใช่เรา เห็นว่ามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่เรา ลึกกว่านี้ เลยกว่านี้ไปจะดูยากแล้วจะเป็นเรื่องธาตุเรื่องอะไรนะ นั้นเอาไว้ให้คนที่เขาทรงฌานจริงๆเล่น ในกายานุปัสสนาที่ง่ายคนที่ไม่ได้ทรงฌานอย่างพวกเราส่วนใหญ่ ทำได้ ก็มีเรื่องของมีสติเห็นร่างกายหายใจ มีสติเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนมีสติเห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่ง เนี่ยนั่งฟังหลวงพ่อก็ทำหัวกระดุกกระดุกกระดุกนะเหมือนกิ้งก่า เคยเห็นกิ้งก่าไหม ที่มันอยู่เกาะต้นไม้เฉยๆมันทำนะ ซาโตริ ตัวเวทนานะ ตัวเวทนาเนี่ย ในตำราก็บอกนะก็เหมาะกับคนทรงฌาน ถ้าไม่ได้ทรงฌานไปดูเวทนาเนี่ย ทางกายนะ สติจะแตกมันเจ็บจนทนไม่ไหว งั้นอย่างสายเกวนก้า เขาจะดูเวทนากัน แต่ก่อนที่เขาจะดูเวทนาเขาทำอานาปานสติเขาทำสมาธิก่อน เพราะฉะนั้นถูกตำรานะถูกหลัก ทำฌานให้ได้แล้วมาดูเวทนาอันนี้ถูกหลัก แต่ถ้าทำฌานไม่ได้ อยากดูเวทนากับเขาบ้างแต่ทำฌานไม่ได้ หลวงพ่อมีทางออกให้ ดูเวทนาทางใจ อย่าไปดูเวทนาทางกาย เวทนาทางใจเนี่ย ไม่ต้องทรงฌานหรอก ดูได้ง่าย ขณะนี้ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์ดูออกไหม ขณะนี้ใจเราสุข ก็รู้เอาใจเราทุกข์ก็รู้เอาใจเราเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้เอา นี่คือตัวเวทนาทางใจ ไม่ต้องมีฌานก็ดูได้ ถ้าเข้าฌานนะมันจะเหลือสองอัน เหลือสุขกับอุเบกขา ไม่มีทุกข์ ในใจมีแต่ความสุขหรือไม่ก็เป็นอุเบกขา อุเบกขาจัดว่าเป็นความสุขขั้นประณีต เป็นความสุขที่สูงกว่าความสุขนะ อุเบกขาเนี่ยอย่างเวลาเราเข้าฌานนะจิตมีความสุขนะ แหมมันชื่นฉ่ำเบิกบานนะ แล้วต่อมาสติปัญญามันแทงตลอดลงมาให้ความสุขเนี่ยยังเป็นเครื่องเสียดแทง จิตก็วางความสุขเข้าสู่อุเบกขาไม่มีความสุขที่ประณีตยิ่งขึ้น ความสุขเนี่ยกลายเป็นของหยาบ นะ นี่ปีตินี่หยาบมาก นะ ก็ถืออุเบกขาเนี่ยประณีตประณีตกว่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูเวทนาทางใจนะ เข้าฌานแล้วมาดูก็ยังได้ยังมีสองอัน มีสุขกับอุเบกขาเกิดดับสลับกันได้ ยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ได้ ทำวิปัสสนาได้ถ้ามีหนึ่งเดียวเป็นสมถะเลย นะ แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าฌาน เวทนาทางใจเราจะมีสามอัน เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆจริงไหม ภาวนาดูอย่างนี้ทั้งวันแค่นี้ก็พอแล้ว ดูไปทั้งวันก็จะพอแล้วแค่นี้ เราจะเห็นเลยสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงเฉยๆก็ไม่เที่ยงนะ สุข ก็รักษาไว้ไม่ได้สั่งให้เกิดก็ไม่ได้รักษาไว้ก็ไม่ได้นี่เป็นอนัตตา ทุกข์ห้ามมันก็ไม่ได้มันเกิดแล้วไล่มันก็ไม่ไป มันเป็นอนัตตา เฉยๆก็เหมือนกันมันอยากเฉยมันก็เฉยเอง มันจะไม่เฉยมันจะสุขจะทุกข์ขึ้นมาก็ห้ามมันไม่ได้ งั้นถ้าดูเวทนาทางใจนะตัวที่เด่นเนี่ยคืออนิจจังอนัตตา นะ เวทนาทางกายหลวงพ่อไม่แนะนำหรอกหน้าตาอย่างพวกเราไม่ได้เข้าสมาธิ ดูแล้วทนไม่ไหว เจ็บขึ้นมาทุรนทุราย เวลาจะตายนะเจ็บขึ้นมานะทุรนทุราย สุดท้ายนะ เวทนาจะครอบจิต นะจิตจะทุรนทุรายไปด้วย แล้วก็ไปอบาย งั้นถ้าจะตายจริงๆนะพวกเราดูเวทนาในใจเราเนี่ย เวทนาในใจนะร่างกาย มันเจ็บปวดใจมันเจ็บปวดด้วยก็รู้ทัน พอรู้ทันว่าใจมันเจ็บปวดไปด้วยนะความเจ็บปวดที่ใจจะหายไป นะ มันจะหายเองนะ เพราะเวทนาทุกขเวทนาในใจเนี่ย เกิดร่วมกับโทสะ ถ้าเรามีสติดูจิตดูใจอยู่โทสะไม่มีทุกขเวทนาทางใจจะไม่มี นะ งั้นถ้าเวลาเจ็บป่วยนะ แล้วร่างกายมันป่วยแล้วใจทุรนทุรายเนี่ย มีสติรู้ทันใจที่ทุรนทุราย นะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะไม่ต้องไปหาทางแก้นะแค่รู้เฉยๆแล้วมันจะดับให้ดู พอมันดับให้ดูเนี่ยจิตจะตั้งมั่นเป็นกลาง เห็นร่างกายมันนอนดิ้นไปดิ้นมานะก็จะเห็นอีกเวทนาก็ไม่ใช่ร่างกาย เวทนามันสิงอยู่ในร่างกายมันแทรกอยู่ในร่างกายเท่านั้นเอง จิตไม่เกี่ยวจิตเป็นคนดู คราวนี้มันเห็นเหมือนคนอื่นป่วยนะเห็นเหมือนคนอื่นเจ็บนะเราเป็นคนดูเฉยๆนะ จิตก็ดี ถ้าตายไปนะบุญบารมีเต็มก็ได้มรรคผลนิพพาน ถ้ายังไม่เต็มก็ได้สุคติ ไปพัฒนาต่อในชาติต่อๆไป งั้นหลวงพ่อแนะนำนะให้ดูเวทนาทางใจไว้ สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้หัดไปอย่างนี้แหละนะ ตรงนี้นะสามารถก้าวขึ้นไปสู่มรรคผลได้ง่ายๆเลย จนกระทั่งวันหนึ่งจิตมันเห็นนะสุขกับทุกข์ เกิดแล้วดับเท่าๆกัน เวลาเกิดความสุขไม่หลงยินดีเกิดความทุกข์ไม่หลงยินร้าย ใจเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาอย่างยิ่ง ว่าสุขกับทุกข์นั้น มันเสมอกัน ล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้น ล้วนแต่บังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นใจจะไม่หิวความสุขใจจะไม่เกลียดความทุกข์ใจจะเป็นกลาง กลางตัวนี้เรียกว่ากลางด้วยปัญญาเรียกสังขารุเปกขาญาณ นะ ไม่ใช่ง่ายนะ ที่ไปทำกรรมฐานอะไรกันแล้วบอกได้ญาณนั้นญาณนี้ ญาณแรกยังไม่ได้เลยแยกรูปนามยังไม่เป็นเลยส่วนใหญ่ สมาธิไม่มี สมาธิไม่มีปัญญาไม่เกิด งั้นต้องฝึกสมาธิ วิธีฝึกเมื่อวานสอนแล้วนะทำกรรมฐานไว้อย่างหนึ่ง แล้วเมื่อเช้าก็มาสอนเพิ่มนิดหนึ่งทำกรรมฐานไว้อย่างหนึ่งถ้าต้องการให้จิตได้พักผ่อน นะเอาสติจับลงไปที่ตัวอารมณ์กรรมฐานแต่จับเบาๆนะอย่าไปจับงี้นะใจไม่สงบอะแค่แตะๆเวลาเราขับรถอะ เราเกร็งอย่างเงี้ยนะ ไม่มีความสุขนะ แค่แตะพวงมาลัยนะมือโปรแล้วแค่แตะๆรถมันก็ไม่ตกถนนแล้ววิ่งตรงเพ้งเลย พวกที่หัดใหม่ๆจับแน่นเลยไหมรถก็สาย ถ้าเป็นสมัยโบราณนะรถใช้เกียร์ เกียร์ ใช้มือ ตอน จะเคลื่อนนะก็เหมือนกบปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครเคยขับรถหัดขับรถใส่เกียร์ กระตุกกระตุกกระตุกเหมือนกบ ตอนวิ่ง วิ่งเหมือนงูจับแน่นนะแต่รถก็สายนะ สุดท้ายก็ตายอย่างเขียด <laughs> งั้นเวลา เราอยากให้จิตสงบนะ รู้แตะๆรู้สบายๆพุทโธไปรู้ว่า รู้พุทโธไปสบายๆหายใจรู้หายใจสบายๆนะจะดูท้องพองยุบเป็นกรรมฐานก็ดูสบายๆจิตมันจะสงบ จิตสบายแล้วจิตมันจะสงบ ถ้าจิตไม่สบายนะจิตจะวุ่นวาย นี่ก็เป็นหลักนะเป็นกฎ ถ้าเราต้องการจิตตั้งมั่น มีสติรู้ทันจิตไม่ใช่ไปรู้ทันอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเอาจิตแนบเข้ากับอารมณ์กรรมฐานเป็นสมถะเฉยๆแต่ถ้า รู้ทันจิตทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตจะได้สัมมาสมาธิ สมถะกับสมาธิเหลื่อมกันอยู่นิดนึง งั้นเราจะต้องได้สมาธิที่ดีจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้วจะดูกายก็ได้นะ ดูกายก็เลือกเอาที่ดูง่าย ดูกายหายใจไม่ใช่เราหายใจ ดูกายยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เรายืนเดินนั่งนอน ดูกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งไม่ใช่เราเคลื่อนไหวไม่ใช่เราหยุดนิ่งค่อยดูไปเรื่อยๆนะ หรือดูเวทนา ถ้าไม่ทรงฌานดูเวทนาทางใจนะ หรือไม่ชอบดูเวทนา ก็ไปเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดูจิตที่เป็นกิเลสนะมีกิเลสมีอกุศลนะ กับจิตที่ไม่มีอกุศล นะให้ดูไป อย่างเราก็ดูอย่างถ้าขี้โมโหเราก็ดู เดี๋ยวก็โกรธความโกรธผุดขึ้นมาแล้วรู้เฉยๆนะ เดี๋ยวความโกรธก็ดับ มีจิตโกรธแล้วก็มีจิตไม่โกรธทั้งวันนะมีจิตอยู่สองแบบจิตโกรธกับจิตไม่โกรธ คนไหนขี้โลภทั้งวันก็มีจิตสองแบบจิตโลภกับจิตไม่โลภ คนไหนฟุ้งซ่านใจลอยเก่งนั้นก็จะเห็นนะเดี๋ยวจิตก็หลงเดี๋ยวจิตก็รู้สึกเดี๋ยวจิตก็หลงเดี๋ยวจิตก็รู้สึก ถ้ายังมีสิ่งที่เป็นคู่คู่อย่างเงี้ยทำวิปัสสนาได้ นะ ถ้ารู้สึกอยู่เฉยๆนิ่งรู้สึกอยู่เฉยๆทำวิปัสสนาไม่ได้จริง ได้สมถะ นะจิตสงบในอารมณ์มันเดียวแต่ถ้าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะกลับกรอกยอกย้อนนะ อันนี้เราจะเห็นไตรลักษณ์ได้ งั้นดูจิตก็ได้ นะจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะ จิตที่ไม่มีราคะเป็นจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล ไม่ใช่ ไม่แน่ จิตที่ไม่มีราคะอาจจะมีโทสะก็ได้ ใช่ไหม หรือไม่มีราคะมีโมหะเฉยๆยังไม่ปรุงราคะชัดๆออกมาให้เราเห็นนะ เพราะฉะนั้นจิตที่มีราคะเนี่ยเป็นอกุศลแน่นอน นะ จิตที่ไม่มีราคะเนี่ยอาจจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้ จิตที่มีโทสะนะกับจิตที่ไม่มีโทสะอันนี้ก็อีกคู่หนึ่ง จิตที่มีโทสะเป็นอกุศลแน่นะจิตไม่มีโทสะนะเป็นอะไร ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างนะ ถ้าจิตมีโมหะกับจิตไม่มีโมหะจิตมีโมหะเป็นอกุศลแน่นอนจิตไม่มีโมหะเป็นอะไร ได้ทั้งสองอย่างไหม ไม่ได้จิตไม่มีโมหะเป็นกุศล นะ ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยค่อยๆเรียน ไม่ใช่ต้องไปฟังหลวงพ่อแล้วจำไว้นะ หลวงพ่อพูดมาจากสิ่งที่หลวงพ่อเห็นนะนะเพราะงั้นเวลาพูดนะองอาจกล้าหาญไม่กลัวใครหรอกมาเถียงกับเราก็ได้นะเพราะเราเห็นอย่างนี้จริงๆนะ เนี่ยค่อยๆรู้ค่อยๆดูไป ธรรมานุปัสสนานะยังไม่แนะนำนะ เดี๋ยวฟุ้งซ่าน ต้องต้องเจ๋งก่อน นะรู้จักเจ๋งไหมใกล้เคียงกับเจ๋งนะ เรายืมศัพท์ภาษาจีนมาใช้ เจ๋งกับเจ๋ง เพราะฉะนั้น สมาธินะสมถะนะมีสองส่วนเห็นไหม เอาสติจับไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง จะได้ความสงบ มีสติรู้เท่าทันจิต นะ เราจะรู้เท่าทันจิตได้แล้วมีอารมณ์กรรมฐานเป็นตัวตั้งไว้ก่อน จิตไหลไปที่อารมณ์กรรมฐานก็รู้จิตหนีจากอารมณ์กรรมฐานก็รู้ ตรงที่รู้จิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาจิตจะตั้งมั่น นะจิตจะตั้งมั่นไม่เคลื่อนโดยที่ไม่ได้จงใจ เสร็จแล้วก็มาเจริญปัญญาอย่าตั้งซื่อบื้ออยู่เฉยๆต้องเจริญปัญญา เมื่อก่อนนะชอบมีคนมาอ้างเลย หลวงพ่อปราโมทย์สอนให้รู้ตัวอยู่เฉยๆสอนเตี่ยมึงสิ <laughs> นะ รู้ตัวอยู่เฉยๆเป็นสมถะนะ พอรู้ตัวได้แล้วนี่ต้องเดินปัญญานะจะดูกายก็ดูไป ดูเวทนาแนะนำเวทนาทางใจก็ดูไปกายก็แนะนำสามสามบับ อานาปานสตินะอิริยาบถสัมปชัญญะสามตัว นะสัมปชัญญะคืออิริยาบถย่อยๆยุกยิกยุกยิกอะไรเงี้ยรู้ไปเลยแล้วรู้ว่าเรามาจากตระกูลลิงพวกเดียวกันนะ ไม่อยู่นิ่งอ่ะ หรือดูเวทนาแนะนำให้ดูเวทนาทางใจ นะ จิตตานุปัสสนาเนี่ยแนะนำให้ดู ตัวที่กิเลสที่แรงที่สุดของเราตัวไหนราคะแรงก็ใช้ราคะกับไม่มีราคะ โทสะแรงก็ใช้โทสะกับไม่มีโทสะนะจับคู่มัน นะใจชอบเผลอรู้ตัวเก่งนะรู้ตัวแล้วก็เผลอรู้แล้วก็เผลอแนะนำให้ใช้ จิตมีโมหะกับจิตไม่มีโมหะ นะ แนะนำมีมีการแนะนำด้วยนะแบบติวเตอร์เลยเนี่ย <laughs> พวกเราก็จำไว้ แล้วก็ข้อสอบออกก็กรอกเขียนได้ ภาวนาไม่ได้สักทีนะ อย่าจำสิ่งที่หลวงพ่อสอนนะจำหลักที่หลวงพ่อสอน แต่เนื้อหาความรู้ทั้งหลายไม่ต้องจำหรอก จำแค่ว่าทำยังไงจิตจะสงบทำยังไงจิตจะตั้งมั่นทำไงจะเจริญปัญญาได้จำแค่นี้ ที่เหลือไปทำเอาเอง นะแล้วปัญญาความรู้ความเข้าใจต่างๆนะมันจะเกิดด้วยตัวของเราเอง นะไม่ใช่ฟังหลวงพ่อแล้วก็ปิ๊งปิ๊งคิดเอาเองจำเอา สู้กิเลสไม่ได้ ความจำสู้กิเลสไม่ได้นะ ต้องการที่เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกจะมันเข้าใจ คำว่าเข้าใจนะ ภาษาไทยนี่ดีดีมันเข้าใจไม่ใช่เข้าสมอง หรือเข้าหูซ้ายออกหูขวาไม่ได้เรื่องนะ ไปกินข้าวไป นี่หมดเลยครับ